สวัสดีครับทุกคนผมเชนนะครับวันนี้ผมก็จะมาชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับพูดในเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเป็นเกย์หรือว่าการที่เราแสดงตัวตนออกมาในสังคมและมันยังมีความท้าทายที่อยู่ในสังคมนี้ที่ต้องเรียกว่ายังมีการตัดสินกันทางด้านเพศกันอยู่นะครับดังนั้นเรามาร่วมกันเปิดใจแล้วก็แชร์ความคิดเห็นกันในคลิปนี้กันได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้นะครับหรือว่าสามารถสนับสนุนช่องได้โดยการกด Super Thanks หรือว่าจะเลี้ยงกาแฟผมโดยโอนผ่านบัญชีด้านล่างที่ให้ไว้เลยนะครับ ครับผมแล้วเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันเลยนะครับ
การใช้ชีวิตทั่วไปในแบบของเชน เชนเคยเจอกับปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้างในการแสดงตัวตนเป็นเกย์
ครับต้องบอกว่าอุปสรรคนะครับที่เจอมาเกี่ยวกับการที่เราจะเปิดเผยตัวตนว่าเราเป็นเกย์ใช่ไหมครับอุปสรรคที่ใหญ่มากๆเลยนะครับก็คือตัวเรานี่แหละครับผมคือการที่เรากล้าที่จะก้าวออกมาเพื่อที่ยอมรับตัวเองนะครับว่าเราเป็นแบบนี้ต่อหน้าสังคมต่อหน้าคนที่เรารู้จักต่อหน้าครอบครัวเพื่อนฝูงต่างๆนะครับผมมันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะครับเพราะว่าการที่เรานะครับไม่ได้แสดงตัวตนแบบชัดเจนมากตั้งแต่เด็กจนโตมันเป็นการอะไรที่ยากมากครับที่บางคนที่อยู่รอบตัวเราหรือว่าบางคนที่อยู่ในสังคมหรือสังคมที่เรารู้จักอะครับเขาอาจจะยังไม่รู้ความเป็นตัวตนของเราอย่างชัดเจนตอนนั้นแหละครับตอนที่เราจะกล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะยอมรับว่าตัวเราเป็นตัวตนแบบนี้นะครับผมมันเป็นอะไรที่ยากมากๆครับตอนนั้นแต่เมื่อครั้งหนึ่งที่เราสามารถก้าวข้ามผ่านตรงนั้นมาได้แล้วมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกโล่งใจมากๆนะครับในการใช้ชีวิตกับสังคมของเราครับผม
มีอะไรที่เชนอยากจะบอกคนที่ยังไม่กล้าเปิดเผยตัวเองเรื่องเพศ
อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าหลายๆคนนะครับยังไม่กล้าที่จะเปิดเผยตัวตนหรือว่าหลายๆคนเองที่กำลังนั่งฟังผมอยู่ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้กล้าเปิดเผยตัวตนใช่ไหมครับกับสังคมว่าตัวเองเป็นอะไรกันแน่แต่ผมเชื่อครับว่าหลายคนคงอยากที่จะใช้ชีวิตแบบเป็นอิสระในแบบที่ตัวเองเป็นใช่ไหมครับแต่ด้วยสังคมที่มันยังกดดันอยู่ว่าเราต้องอยู่ในสภาพเพศที่เราเกิดมาใช่ไหมครับดังนั้น ถ้าถามว่าผมจะสามารถแนะนำอะไรคนที่เขายังไม่ได้ยอมรับตัวเองในสังคมใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่าบางทีนะครับการที่เราจะให้สังคมรู้นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปบอกเขาโดยชัดเจนว่าเราเป็นอะไรครับแต่มันอาจจะเป็นการแสดงออกจากภายนอกทีละเล็กทีละน้อยครับให้เขารู้สึกซึมซับแล้วก็ยอมรับไปเองครับเช่นการใช้ชีวิตประจำวันเรานี่แหละครับเราพยายามทำตัวเป็นตัวเองมากที่สุดครับเช่นเราชอบอะไรเราก็ทำแบบนั้นครับแล้วก็ค่อยๆทำให้เขาเห็น ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในครอบครัวกิจกรรมการออกกำลังกายหรือว่างานอดิเรกต่างๆสิ่งที่เราชอบครับผมทำให้เขาเห็นทำให้เขารู้ครับผมว่าเราชอบแบบนี้เราเป็นแบบนี้ ดังนั้นการโชว์ตัวตนของเราในแบบนี้มันจะทำให้เขาค่อยๆซึมซับไปเองครับและในเมื่อวันหนึ่งที่เขารู้ว่าเราเป็นแบบนี้เขาจะได้ไม่รู้สึกสงสัยหรือว่าเขาจะได้ไม่รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ว่าไม่น่าเชื่อว่าเราจะเป็นแบบนี้อะไรแบบเนี้ยแต่ที่จริงคือเขาค่อยๆซึมซับและเขาก็ชินไปเองนั่นเองนะครับ
ความรักในฐานะเกย์เชนว่ามันต่างจากความรักของคนทั่วไปยังไงบ้าง
ถามว่าความรักในฐานะเกย์ต่างจากคนทั่วไปยังไงใช่ไหมครับต้องบอกว่าความรักจะเหมือนกันทุกประเภทครับผมความรู้สึกความรักไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายเพศชายเพศชายหรือเพศหญิงเพศหญิงครับความรักจะมีความรู้สึกแบบเดียวกันก็คือมีความรู้สึกดีๆให้กับอีกฝ่ายเสมอครับผม แต่ถ้าถามว่าในทางกฎหมายและกายภาพอันนี้ต้องบอกได้ว่ามันอาจจะแตกต่างเพราะว่าถ้าทางกายภาพครับผมถ้าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายเวลาเขารักกันสิ่งที่เขามักจะคาดหวังและสร้างร่วมกันนั่นคือการสร้างครอบครัวใช่ไหมครับหรือว่าเขาต้องการจะมีลูกซึ่งเขาสามารถทำได้เพราะว่ามันเป็นเพศธรรมชาติใช่ไหมครับผมแต่ถ้าหากว่าที่เป็นเพศเดียวกันไม่ว่าจะเป็นหญิงหญิงหรือชายชายตรงนี้ทางกายภาพมันอาจจะไม่ได้เป็นในลักษณะนั้นครับเพราะว่าความรู้สึกหรือรสนิยมเรามันอาจจะไม่ได้ตรงตามเพศสภาพที่เราเกิดใช่ไหมครับดังนั้นถ้าจะยกเรื่องของกายภาพมารวมในเรื่องของความรักอันนี้ต้องบอกว่าแตกต่างแน่นอนครับจากเพศหญิงชาย และอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความเท่าเทียมทางกฎหมายนะครับ อันนี้ในบางประเทศเองก็ยังถือว่ายังไม่เท่าเทียมครับ โดยส่วนใหญ่ในโลกนี้แล้วยังถือว่ายังไม่เท่าเทียมครับ เรื่องของความเท่าเทียมทางด้านกฎหมายของเพศเดียวกันนะครับผมอาจจะมีแค่บางประเทศในโลกนี้เพียงเท่านั้นครับผม แต่ถ้ามวลรวมแล้วถ้าพูดถึงแค่เรื่องความรักหรือว่าความรู้สึกผมมองว่าเหมือนกันครับผม เพราะว่าความรักมันเป็นสิ่งสากลที่ไม่ว่าเพศไหนหรืออายุเท่าไหร่ก็สามารถมีความรู้สึกได้เหมือนกันทุกๆอย่างครับผม
เชนเคยเจอแรงกดดันจากครอบครัวหรือสังคมพอเป็นเกย์บ้างไหม
แรงกดดันทางสังคมหรือครอบครัวเหรอครับ มีนะครับผมแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆครับเหมือนตอนที่ช่วงระยะเวลาเป็นวัยรุ่นนะครับผมที่ผมเริ่มแสดงออกชัดเจนว่าผมไม่ชอบผู้หญิงแล้วทีนี้ทางครอบครัวก็เหมือนเริ่มรับรู้แล้วเพราะว่าผมก็มีการเอาแฟนคนแรกอะครับเข้าไปที่บ้านแล้วก็เหมือนไปแนะนำตัวคือเหมือนผมได้พาแฟนคนแรกครับที่เป็นผู้ชายเข้าไปในบ้าน แล้วก็ให้ทำความรู้จักกับคนในบ้านแรกๆเขาก็อาจจะมีการต่อต้านยังทำใจไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ครับก็เหมือนอย่างแม่ผมเองก็จะเหมือนพูดตลอดว่าเออตอนนี้คือมันอาจจะเป็นแค่ trend เป็นแค่แฟชั่นที่ผู้ชายกับผู้ชายเขาอาจจะชอบกันเพราะว่ามันเป็น trend อยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวอีกหน่อยเขาโตเป็นผู้ใหญ่30-40เดี๋ยวเขาก็ไปคบผู้หญิงมีครอบครัวเองแหละเขาก็เคยพูดแบบนี้ครับ ดังนั้นผมก็เลยมองว่ามันก็เป็นแรงกดดันชนิดหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าอ๋อแสดงว่าเราโตมาเราต้องไปคบผู้หญิงแน่ๆเลยอะไรเงี้ยแล้วส่วนตัวพ่อเองเงี้ยก็เวลาเขาไปเจอเพื่อนผู้ชายด้วยกันใช่ไหมครับเขาก็จะมักจะไปคุยโวคุยโม้แบบอะไรอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยผมมีแฟนผู้หญิงนะเฮ้ยแฟนเยอะนะแฟนสวยนะอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นแรงกดดันอีกทีหนึ่งจากทั้งสังคมและครอบครัวครับว่าเหมือนต้องผลักเราอะครับกลับเข้าไปในกรอบว่าเราเกิดมาเป็นเด็กผู้ชายครับว่าเออยังไงก็ต้องไปมีแฟนเป็นผู้หญิงนะมีครอบครัวนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็แอบเป็นแรงกดดันนิดๆครับแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรผมได้ครับผม <chuckles>
ตอนเชนค้นพบว่าเป็นเกย์ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
โอ้ ต้องบอกว่าตอนที่ ผมรู้ตัวจริงๆว่าคำว่าเกย์มันคืออะไรก็คือช่วงประมาณม.1 ครับ คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่ Social Media อะไรมันยังไม่มีนะครับผมก็คือยังดูซีดียังดูวิดีโอแบบซีดีที่แบบสอดแผ่นเข้าไปอยู่เลยครับผมแล้วก็อินเทอร์เน็ตตอนนั้นมันก็ยังไม่แพร่หลายครับผมยูทูบก็ยังไม่มีเพราะยูทูบจริงๆช่วงที่มาน่าจะประมาณช่วงที่ผมอยู่มปลายครับดังนั้นตอนนั้นคือมันไม่มีสื่ออะไรที่จะสามารถทำให้ผมแบบไปศึกษาได้เลยว่าผมคือเพศอะไรยังไงเหมือนทุกวันนี้นะครับก็มารู้จริงๆก็เหมือนมีเพื่อนเกย์ที่เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งอะครับพอเราเริ่มสนิทกันมากๆใช่ไหมครับเขาก็เหมือนแบบมาบอกผมว่าเออคนที่เป็นลักษณะเหมือนยูเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าเป็นกะเทยหรือไม่ได้เรียกว่าเป็นผู้ชายนะ เขาเรียกว่าเป็นเกย์ อะ ตั้งแต่วันนั้นแหละผมก็เลยรู้สึกว่าอ๋อนี่เหรอที่เรียกว่าเกย์มันเป็นแบบที่เราเป็นนี่เหรออะไรอย่างเงี้ยผมก็จะรู้สึกแล้วถามว่ามันรู้สึกยังไงใช่ไหมครับผมก็รู้สึกว่าตอนนั้นมันยังด้วยความเป็นเด็กนะครับผมมันก็ยังไม่สามารถที่จะไปเปิดหรือไปบอกใครได้หรือไปแสดงตัวตนได้ขนาดนั้นกับสังคมนะครับว่าเราเป็นเกย์ไม่รู้สึกว่าภูมิใจนะครับเพราะว่าตอนนั้นนะครับการรณรงค์เป็นเพศที่3อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ได้มีอะไรมากขนาดนี้ครับดังนั้นถ้าผมไปเปิดตัวทันทีว่าผมเป็นเกย์ผมก็มองว่า สังคมเขาจะบุลลีเราไหมเขาจะรับเราได้ไหมดังนั้นตอนนั้นก็ต้องบอกว่าต้องเก็บตัวครับพยายามเก็บตัวไม่ค่อยคุยกับเพื่อนไม่ค่อยเล่นกับเพื่อนครับผมก็จะมีเพื่อนสนิทคนสองคนช่วงมต้นก็เลยกลายเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวเลยนะครับไม่ค่อยมีสังคมเท่าไรครับผม <chuckles>
เชนว่าการหาคู่ในกลุ่มเกย์ยากไหมหรือมีความท้าทายอะไรบ้าง
ถามว่ายากไหมเหรอครับในการหาคู่ ผมว่ามันมองได้เป็น2แบบนะครับคือถ้าหาคู่แบบเดินไปแล้วไปหาเลยอย่างเงี้ยอันนี้จะยากครับผมเพราะว่าบางทีมันดูออกยากนอกจากเสียว่าคนนั้นเขาจะแบบชัดเจนอะครับคือมองไปรู้เลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าบางคนที่เขาไม่ออกเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเขาเป็นหรือบางทีถึงแม้ว่าเราจะรู้แต่เราก็ไม่กล้าเข้าไปจีบอยู่ดีครับเพราะว่าบางทีเขาอาจจะไม่อยากให้คนอื่นรู้ก็ได้ครับผม ดังนั้นถ้าคิดว่าจะเดินออกไปข้างนอกแล้วไปหาจีบเกย์สักคนเงี้ยอันนี้ผมมองว่าค่อนข้างยากครับผมแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง ถ้าไปหาในสังคมออนไลน์ Social มันจะง่ายครับผมเพราะว่าอันนั้นเขาจะแบ่งกลุ่มเป็นชัดเจนว่าเนี่ยสังคมนี้เป็นสังคมของเขานะแอปนี้เป็นแอปของเขานะดังนั้นถ้าเราต้องการแฟนหรือคู่ที่เป็นเกย์พอเราเข้าไปในสังคมหรือ Social ตรงนั้นห้องตรงนั้นกลุ่มนั้นเราก็จะได้คู่ที่เขาเป็นเกย์และเขากำลังมองหาคู่เหมือนเราเช่นเดียวกันครับดังนั้นผมก็เลยมองว่าเป็น2แบบครับถ้าเดินไปตามท้องถนนอาจจะยากหน่อยแต่ว่าถ้าเข้าไปในสังคมออนไลน์อันนี้ง่ายครับผม ขึ้นอยู่ว่าเราจะเลือกเขาและเขาจะเลือกเราหรือเปล่าแค่นั้นเองครับ
เชนมีวิธีรับมือกับคนที่ไม่ยอมรับหรือวิจารณ์เรื่องเพศของเชนยังไง
คือ ต้องบอกว่าสำหรับคนที่เขามีอคติกับเรื่องเพศหรือมีความคิดที่ลบอยู่แล้วนะครับผมเราจะไม่สามารถไปเปลี่ยนความคิดเขาได้ง่ายๆนะครับดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือทำตัวเองให้ดีครับคืออะไรที่เรากำลังโฟกัสอยู่ไม่ว่าจะเป็นงานการเรียนอะไรก็แล้วแต่ครับพยายามทำสิ่งนั้นให้ดีโชว์ให้เขาเห็นว่าเรามีทักษะเรามีความสามารถที่จะยืนอยู่ในสังคมนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ สิ่งนี้แหละมันจะเป็นตัวพิสูจน์ว่าในอนาคตเขาจะยอมรับความเป็นตัวตนของเราแบบแท้จริงครับผมแต่ถ้าณตอนที่เขามาวิจารณ์เราหรือไม่ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นตอนนั้นแล้วคุณไปเถียงเถียงเถียงว่าเฮ้ยเราเป็นอย่างนี้แหละเราเป็นอย่างนี้แหละคุณต้องยอมรับนะผมเชื่อครับว่าร้อยทั้งร้อยเขาไม่ยอมรับครับผมเขาก็จะต้านเราอยู่อย่างนั้นแหละสิ่งที่เราทำได้คือเหมือนที่เขาบอกว่าเวลาน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางครับก็คือประมาณนั้นเลยคือถ้า เขาวิจารณ์เราว่าเราโมโหเราหรือไม่ชอบในสิ่งที่เราเป็นเราก็พยายามนิ่งเฉยไว้ก่อนถ้าเขาไม่ได้มาหาเรื่องหรือใส่ร้ายเราเราก็ไม่จำเป็นต้องไปแก้ตัวอะไรทั้งนั้นแต่สิ่งที่เราต้องทำคือยืนหยัดครับผมแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีโฟกัสที่งานหรือการเรียนตัวเองให้ดีแล้วก็ใช้ชีวิตตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นให้ดีอะครับผมเพื่อพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราก็เป็นคนธรรมดาและก็สามารถยืนอยู่ในสังคมนี้ได้เหมือนเขาเหมือนผู้หญิงผู้ชายทั่วไปที่เขาทำได้ครับผม
เชนมีวิธีแสดงออกความรักหรือความรู้สึกของตัวเองในที่สาธารณะ ยังไงบ้าง
ความรู้สึกที่สาธารณะใช่ไหมครับผมจะแบ่งเป็น2 part แล้วกันนะครับ part ในประเทศไทยแล้วก็ part ที่อยู่ต่างประเทศนะครับผมสำหรับ part ที่อยู่ในประเทศไทยเองนะครับบางทีถ้าผมอยู่กับคู่รักในที่สาธารณะไม่ว่าจะเป็นห้างสวนสาธารณะหรือ ที่ต่างๆที่มีคนมากมายนะครับผมก็อาจจะแสดงความรักแบบพอประมาณครับเช่นอาจจะมีการแค่เกาะไหล่พูดคุยยิ้มให้กันหรืออย่างมากก็อาจจะเดินจับมือ เพราะต้องบอกว่าบางสถานที่ในประเทศไทยนะครับก็อาจจะยังไม่ได้ยอมรับมากขนาดนั้นนะครับหรืออาจจะยังรู้สึกแปลกอยู่ถ้าหากว่าเราทำอะไรมากไปเกินกว่านั้นครับ แต่ถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆอย่างกรุงเทพหรือเมืองท่องเที่ยวต่างๆที่เป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะอันนั้นอาจจะดูไม่แปลกครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาแล้วทีนี้ใน part ที่2ใช่ไหมครับที่ผมอยู่ต่างประเทศผมมองว่าผมสามารถแสดงความรักได้มากกว่านั้นอาจจะมีการนอกจากจับมือแล้วเราสามารถกอดกันได้ครับผมเช่นเรารู้สึกดีต่อกันเราก็อาจจะกอดหรือแม้กระทั่งหอมแก้มสำหรับผมการจูบในที่สาธารณะผมยังไม่กล้านะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือต่างประเทศเพราะมันเป็นนิสัยส่วนตัวผมยังมองว่าผมขี้อายมากเกินกว่าที่จะไปจูบในที่สาธารณะครับแต่สำหรับฝรั่งเองเขาก็มองว่าเป็นเรื่องธรรมดาครับแต่ด้วยผมเกิดที่ประเทศไทยแล้วมันเป็นคนเอเชียใช่ไหมครับผมดังนั้นการที่เราจะไปจูบใครสักคนในที่สาธารณะผมก็เลยมองว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเขินน่าอายสำหรับผมนะครับหลายๆคนผมไม่รู้นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะแต่ว่าผมเองนี่คืออายมากๆที่จะไปจูบครับแต่การกอดมีครับผมเคยกอดในที่สาธารณะนี่แหละครับผมก็จะแยกความรู้สึกในที่สาธารณะเป็น2ที่ครับนั่นคือประเทศไทยและก็ต่างประเทศนะครับ
เชนเคยคิดว่าโลกนี้จะเปลี่ยนไปยังไง ถ้าเราไม่ตัดสินกันด้วยเรื่องเพศ
โอ้โฮ เรื่องนี้นะครับผมว่าถ้าเราไม่มีการตัดสินกันด้วยเพศนะครับมันจะมีไอเดียใหม่ๆแล้วก็มีนวัตกรรมใหม่ๆต่างๆนานามากมายเกิดขึ้นในโลกนี้เยอะเลยครับเพราะว่าต้องบอกว่าบางทีอะคนที่เขามีไอเดียบรรเจิดแต่ด้วยเขาเป็นเพศที่3ไม่ใช่ผู้หญิงหรือผู้ชายเขาอาจจะกำลังโดนกดอยู่จากสังคมบางสังคมและก็ไม่ยอมรับในความคิดนั้นๆของเขาอยู่ครับแต่ถ้าหากว่าวันหนึ่งนะครับในโลกนี้อะครับมีความเท่าเทียม ทางเพศแล้วก็ยอมรับความคิดของทุกๆคนในโลกนี้เท่าเทียมกันนะครับผมว่าโลกนี้ต้องมีนวัตกรรมต่างๆนานาเกิดขึ้นมาอย่างมากมายเลยนะครับผมเชื่ออย่างนั้นเลย
เชนเคยรู้สึกไหมว่าเป็นเกย์ในสังคมทุกวันนี้ มันต้องมีการปรับตัวยังไงบ้าง
ผมว่าต้องปรับตัวอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรียกว่าสังคมในทุกวันนี้มีการเปิดรับคนที่เป็นเพศที่3อย่างมากนะครับ ดังนั้นคนที่เป็นเพศที่3เองก็ต้องเร่งพัฒนาตัวเองครับเพื่อที่ให้เรานะครับก้าวเข้าไปสู่ในสังคมของโลกนี้ได้อย่างมั่นคงแล้วก็เต็มภาคภูมินะครับผมและนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมมองว่าจะสามารถทำให้ทุกคนนะครับมีความเสมอภาคอย่างแท้จริงนะครับคือการที่ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนแต่ถ้าคุณมีศักยภาพที่สามารถทำอะไรได้นั่นหมายถึงว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีคุณภาพและศักยภาพที่จะยืนอยู่ในสังคมบนโลกแห่งนี้ได้ครับ
มีเรื่องไหนที่เชนคิดว่าเป็นความท้าทายที่สุดในการแสดงออกตัวตนของเชนบ้าง
<chuckles> ต้องบอกว่าการมาทำช่องนี้แหละครับเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกท้าทายสุดแล้วเพราะว่าการที่ผมออกมาเปิดเผยตัวตนในที่สาธารณะขนาดใหญ่แห่งนี้อะครับยูทูบแห่งเนี้ยมันทำให้คนอีกเป็นหมื่นหรือเป็นแสนคนนะครับรู้จักผมมากขึ้นดังนั้นไม่ว่าผมจะไปที่ไหน คนกลุ่มเนี้ยเขาจะรู้ทันทีว่าผมเป็นเกย์แล้วนี่ครับมันก็คือทำให้ผมรู้สึกท้าทายมากตอนที่ผมจะเริ่มเปิดช่องผมก็คิดอยู่นานนะคือผมเห็นหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องเงี้ยเขาเริ่มแบบ come out ใช่ไหมครับจากที่แบบแต่ก่อนเขาก็เหมือนแอ๊บอยู่แต่ทีเนี้ยเขาก็เริ่ม come out ออกมาแต่ส่วนตัวผมเองผมก็เลยมองว่าขนาดเขาเป็นดาราดังขนาดนั้นเขายังกล้าเลยอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำบ้างไม่ได้เหรออะไรเงี้ยผมก็เลยแบบคิดอยู่นานนะครับคิดอยู่สักพักจนพอถึงวันนึงก็เลยจับกล้องขึ้นมาแล้วก็พูดเรื่องเกย์ครับว่าทำไมถึงเป็นเกย์นั่นแหละครับคือคลิปที่ผม come out ต่อโลกโซเชียลนะครับผมก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆเหมือนกันครับ
เชนเคยโดนคอมเมนต์อะไรที่แรงที่สุดเพราะเป็นเกย์แล้วเชนจัดการกับมันยังไง
คอมเมนต์ที่โดนแรงๆเหรอครับที่เจอก็ มีเยอะนะครับแต่เท่าที่จำได้ก็เหมือนคนนั้นเขาบอกว่าเสียดายที่แบบเกิดมาแบบเป็นผู้ชายหน้าตาดีดูเท่ดูหล่ออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไม่น่าแบบเป็นสายเหลืองเลยอะไรเงี้ย คืออันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นการเหยียดนะครับเป็นการเหยียดที่แบบชัดเจนมากในคอมเมนต์ ส่วนตัวถามว่าผม มีความรู้สึกกับคอมเมนต์นี้ไหมพออ่านปุ๊บต้องบอกว่ามันก็มีความรู้สึกครับแล้วอีกความรู้สึกหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมาก็คือว่าเหมือนคนคนนี้เขายังอยู่ในโลกยุคโบราณอยู่ครับคือด้วยที่ mindset ทัศนคติของเขามันไม่เปิดนะครับผมดังนั้นความคิดของเขาที่เขาสื่อออกมาทางคอมเมนต์นะครับมันก็เลยแสดงให้เห็นตัวตนของเขาว่าเขายังเป็นคนที่ค่อนข้างหัวโบราณแล้วก็ดักดานดังนั้นเขาควรจะเป็นคนที่ถูกน่าสงสารณตอนนี้นะครับผมเพราะว่าโลกมันค่อนข้างจะไปไกลแล้วครับ
มีอะไรที่เชนอยากให้สังคมเข้าใจเกี่ยวกับเกย์มากขึ้นไหม
ก็ง่ายๆเลยครับแค่ให้มองว่าคนทุกคนไม่ว่าจะเป็นเกย์เป็นทอมเป็นดี้เป็นกะเทยเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับคือถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นคนแล้วอะก็แค่มองว่าเขาเป็นคนปกติเหมือนที่คุณเป็นเหมือนที่คุณเห็นผู้ชายเหมือนที่คุณเห็นผู้หญิงก็คือมองให้เขาเป็นปกติเพราะว่าความหลากหลายครับมันจะรวมแบบนี้แหละทุกเพศทุกอย่างแม้กระทั่งผู้ชายผู้หญิงเองก็รวมอยู่ในความหลากหลายนั่นเช่นเดียวกันครับผมดังนั้นผมก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรนะครับผมกับสังคมขอเพียงเราได้ใช้ชีวิตแบบปกติเหมือนที่พวกคุณได้ใช้ก็แค่นั้นเองซึ่งทุกวันนี้ผมก็ใช้ชีวิตแบบปกติอยู่ครับก็ไม่ได้อยากฝากอะไรเป็นพิเศษครับผม ครับและนี่ก็เป็นคลิปทั้งหมดของวันนี้ครับและก็หวังว่าทุกคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับก็จะได้รู้ถึงทัศนคติต่างๆนานาเกี่ยวกับผมที่มีความรู้สึกต่อการเป็นเกย์และการมีตัวตนอยู่ในสังคมนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นที่เหมือนกันหรือแตกต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในด้านล่างเลยนะครับผมถ้าผมมีเวลาผมจะตอบในทุกคอมเมนต์เลยนะครับแต่เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะดูคลิปถัดไปก็สามารถคลิกได้เลยนะครับผมส่วนวันนี้ผมเองเชนช่อง GLabel ก็มีเพียงแค่นี้ครับบาย